สวัสดีครับเสียงส่งหวีดสัญญาณดังขึ้นครับจากพุทธศิลป์ครับวันนี้ก็รายการอบจ.ต้านยาเสพติดครับฟุตซอลชายรุ่น 12 ปี วันนี้พบกับโรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติครับแล้วก็คุณปื้มแม่เปิดมาดักบอลได้จ่ายย้อนหลังมาให้กัปตันบูตีด้านข้างหาพอดบอลแหล่ซ้ายแหล่ขวายกบอลข้ามสวยๆครับให้เจ้าแล้วก็ลูกนี้ส้มหล่นไหมไม่ส้มหล่นครับแม่ ล้มไปเองครับ เดี๋ยวต้องขอบอกว่าชุดสีสวยมากครับโรงเรียนวัดเฉลิมครับแม่ชุดนี้ กางเกงขาวถุงเท้าขาวครับเสื้อตัดลายม่วงโอ้โหดูดีฮะ นะครับ แล้วก็มาเจอเด็กวัดลุ่มครับ วันนี้ได้สปอนเซอร์จาก ผู้ใหญ่ใจดีฮะแหม่ยกทั้งถุงเท้ากางเกงเสื้อให้ ต้องขอขอบคุณนะครับชมรมศิษย์เก่าบวรนิเวศครับ และสภากาแฟบวรนิเวศครับเป็นผู้มอบชุดให้นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์เพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นคนพาให้เด็กๆได้ชุดใหม่ครับ ไปขอผู้ใหญ่ใจดีมาครับ หลังจากที่ใส่เสื้อเอี้ยมมาเป็นปีอะ เจ้าพอดขยับมาครับตีบอลไหมตีไหมไม่ตีครับดอกไปสองครับขยับมาหาเจ้าก้าวเจ้าก้าวเดินตีบอลมาให้เจ้าบูครับ เจ้าบูมองไม่ไปเองครับดอกไปลูกหนึ่งตีบอลไปให้พอด แม่เด็กวัดเฉลิมที่ พระเกียรตินี่เป็นระเบียบครับ นะฮะไม่แตกแถวครับ แล้วก็ลูกนี้ขอส่องไกลแม่ผู้รักษาประตูทำหน้าที่ได้ดีครับเสื้อสวยกัน สีขาวตัดฟ้า มาดูเกมกันต่อครับแม่ลูกนี้กระชากหลุดมาแล้วจิ้มบอลมาคุณเปิ้มดักบอลได้ผ่านบอลมาที่วัดเฉลิมไม่ทันครับลูกนี้ ขยับบอลมาครับกัปตันบูยกบอลยาวๆมาให้คุณก้าวก้าวไปแล้วหลุดแล้วลูกนี้ชิปไหมไม่ชิปครับแม่ แกตัวสั้นขาสั้นครับชิปไม่ทันครับ ไม่ผ่านกัปตันบูครับเดินหน้าตีบอลไหมไม่ตีโดนดักกระชากลากไปครับลูกนี้เป็นโอกาสสับไกลยิงแม่เบาๆเจ้าเพชรทำหน้าที่ผู้รักษาประตูครั้งแรก นี่ผู้รักษาประตูเรานี่เป็นกองหน้าเป้านะครับวันนี้ ไม่มีผู้รักษาประตูครับใช้หน้าเป้ามาเป็นผู้รักษาประตูแทนเพราะแกสูงกว่าเพื่อนครับนอกนั้นน้องๆตัวเล็กหมดครับตัดบอลมา9 9แล้วก็โก ไม่โกลูกนี้แม่ นึกว่าเป็นประตูไปแล้วครับลูกที่สองของการรับลูกบอลวัดเฉลิมพระเกียรติ ให้ตั้งเกมให้วัดลุ่มตั้งเกมขึ้นมาใหม่ ตีบอลมาแม่ลูกนี้จ่ายไม่ตรงครับน้องแว่นน้องแว่นแล้วก็ วัดเฉลิมพระเกียรติตัวเล็กๆโอ้โหพอๆกันคู่นี้สูสีครับ ใส่น่ารักน่ารักกัปตันบูดักบอลมาได้ ไปเองไหมไปเองไหมแม่ลูกนี้ครับฝากบอลให้คุณปื้มคุณปื้มมองกระแทกบอลให้พอด ไม่ออกครับลูกนี้เล่นต่อแล้วลูกนี้คุณก็เรียบร้อยโอ้โห super save อีกแล้วผู้รักษาประตูเดินหน้าคุณปื้ม ดังได้บอลอยู่ขยันครับน้องก้าววันนี้มาเบอร์7ครับ แหมตั้งแต่แกได้ชุดใหม่มานี่แกขยันหน้าดูครับเจ้าก้าว หลังจากที่ นัดแรกครับรอบแรกครับวัดลุ่มก็พ่ายไปครับแพ้ไม่ได้ครับแพ้ก็คือตกรอบอย่างเดียวครับวันนี้ ขยับตีบอลมาอีกครั้ง เจอกับวัดเฉลิมพระเกียรติดึงบอลสวยครับลูกนี้ขยับกระชากมาเจ้าก้าวนี่โหจ่ายบอลแบบเทพ แม่ลูกนี้หลอกฮะโอ้โห ไป 2-1 แล้วไป 2-1 แล้วกัปตันบูแม่เหลี่ยมได้ครับแทงไหมแทงแล้วครับคุณปื้มคุณปื้มไปแล้วคุณปื้มแม่ กรรมการกลับมาให้ฟาวย้อนหลังครับลูกนี้ขอบคุณผู้ตัดสินครับโอ้โหนะครับ กัปตันบู ยกบอลลูกนี้โก ไหมไม่โกครับโอ้โหแม่ยิงสวยครับ แม่ผู้รักษาประตูดีกว่าครับของวัดเฉลิมแบบ ตัดบอลมา ตูเข้าอยากมาดักจุดทางวัดสุดท้ายได้ วัดเฉลิมเล่นง่ายๆครับลูกนี้ ขยับบอลมาตีบอลครับ ไม่ได้ก็ไม่เสียครับวัดเฉลิม สับบอลอีกครั้งหนึ่งจะพอดยิงเองลูกนี้โอ้โห ไปเสาแรกครับเสาสองว่างอยู่ แม่ผู้รักษาตัวนี้ต้องบอกว่าวันนี้มาอย่างเหนียวอะ ตอนนี้วัดลุ่มก็ขึ้นสูงครับ รับในแดนฝั่งตรงข้ามครับไม่ได้รับในแดนตัวเองฮะ แม่หนึ่งบอลคุณเปิ้มยังขยันต่อครับทำบอลเสียตามครับ ไม่ผ่านเจ้าพอดเจ้าก้าวขยันจริงครับวันนี้มา ดูดีไปหมดครับเจ้าก้าวจับบอลฮะแม่ไขว้หลังแม่สวยครับลูกนี้พลิกมาเล่นต่อ ตีบอลมาอีกครั้งหนึ่งหากัปตันบูมองเพื่อนหาพอดพอดมองกันซ้ายขวา หมายแล้วครับคุณปื้มมองตัดไป99โอ้โห ต่อหน้าต่อตาโอกาส 3-4 ครั้งแล้ววันนี้แกครับโอกาสสวยงามครับแต่ประตู ยังรักษาคุณภาพได้ดีครับ แม่ต้องบอกว่าเฉลิมนี่นะครับ ก็กะมันลุ่มกะไม่ให้ตั้งหลักครับ พอตั้งหลักไม่ได้ครับมาเฉลิมครับ หมายดึงสวยกันลูกนี้เจ้าพอดจ่ายบอลฝากบอลมา เจ้าปื้มคุณปื้มคุณปื้มแม่ลูกนี้เหลือเลยฮะเหลือครับ จ่ายบอลให้เจ้าก้าวเจ้าก้าวจิ้มเองฮะ ขยับมาดูเกมในอีกครั้งหนึ่งครับ วัดเฉลิมก็ไม่ผีผามครับลูกนี้ มองแล้วก็ยกบอลไม่ผ่านกัปตันบูครับลูกนี้เจ้าพอดไปแล้วฮะ แล้วก็จิ้มไป เจ้าก้าวแม่ มาแล้วครับผู้หญิงคนแรกก็น้องเกลครับลงมาแล้วฮะเด็กวัย11 ขวบ ก็ผัดกันเปลี่ยนตัวลงมาเรื่อยๆครับเซฟแรงเด็กครับ บอลมาถึงแม่ลูกนี้ไม่หลุดครับ เล่นสั้นๆมาตีบอลออกเส้นข้างฮะให้พอดมองครับ กัปตันบูดึงบอลจ่ายทะลุช่องมาลูกนี้ไม่ถึงเกลครับ 3-2 3-1 เลยฮะแม่รีบไปหน่อยครับวัชเฉลิมสายมีขวาโล่งครับ มาแล้วครับคุณมาดูนแม่มาก็ได้บอลเลยจ่ายชิงบอลไปแล้วเจ้าเกลเจ้าเกลเจ้าเกลแล้วก็เต็มข้อแม่เซฟออกมาได้เสาสองไม่ถึงเจ้าดูนโอ้โห แม่บอลมันเข้ากลางประตูครับลูกนี้เจ้าเกลการแรกของการยิงอะ ไปแล้วครับ ไปหาเจ้าพอดแม่ใส่สลับแข้งเสร็จพอดีแกลืมใส่สลับแข้ง ไปเองลูกนี้เส้นข้าง จิ้มมาให้เจ้านูนเจ้านูนดึงบอลจ่ายให้พอดพอดพอดไปให้เกลเกลมายิงเลยลูกนี้โกโกช่วยพระเจ้าจอร์จเสาช่วยครับลูกนี้ มานูนครับมานูน ยกบอลมาสวยเจ้าเกลดักบอลได้แม่ไม่ได้ครับวัดเฉลิมดีกว่าตีบอลย้อนหลังกลับไป มาเป็นบอลของวัดเฉลิมหนเดียวบอกเรียกเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาบอก แม่ไปแล้วครับแทงไหมแม่ช้าไปวัดเฉลิมเร็วกว่า แล้วก็ลูกนี้เบียดบังบอลได้ครับ เราเปลี่ยนเด็กลงมาเรื่อยๆครับเด็กเราเยอะฮะจะได้เล่นกันทุกคนครับสำหรับเกมนี้ เป็นบอลของเจ้าเพชรครับโยนยาวๆมาหาแก้วไม่พ้นครับวัดเฉลิมดักสวยเจ้าปื้มคุณปื้มคุณปื้มมองมองมองซ้ายมองขวาไม่ไปครับให้พอดครับ ไม่รีบครับแม่ไขว้หลังลูกนี้ ประตูไม่เกิดกล้าไขว้ครับไปแล้วโอ้ยลูกนี้โอ้โหพื้นดีอะ ต้องบอกพื้นคุณภาพเหนียวตึ๊บ ยกบอลยาวมาให้พอดพอดเอาบอลลงมาหาเกลเกลมอง ไม่เอาครับคืนบอลก่อน มาให้คุณปื้ม ก็เกลโยนมาคุณปื้มแม่เพิ่งบอกยิงไหมโอ้โหเฉียดเสากระชนเสาเป็นของวัดลุ่มกันวันนี้ วัดเฉลิมครับ ขยับบอลยกยาวมา ที่เกลเกลมองกดเลยลูกนี้แม่ ผู้รักษาประตูครับ เซฟดีเหลือเกิน มาใหม่ครับลูกนี้ ผ่านมาวัดเฉลิมขึ้นบ้างแล้วก็เจ้าเพชรแม่ กองหน้าหลอกกระทั่งกองหน้าคู่ต่อสู้ครับกองหน้าเจอกองหน้าไม่ใช่ผู้รักษาประตูนะครับ เจ้าพอดตีบอลมา หาคุณแม่ลูกนี้สั้นไปนิดนึงโดนตัดบอลได้ ต้องเคลียร์ลูกนี้ให้เพื่อนหายใจก่อนวัดเฉลิม แม่ลูกนี้จ่ายบอลสั้นครับ จ่ายแล้วเจ้าพอดถึงไหมทันครับลูกนี้แม่ดึงสวยหาเพื่อนไปไม่ได้ไม่มีตัวเติมโดนแทงด้านหลังไม่เป็นไร ขยับมาอีกครั้งหนึ่ง ยังตามมาบอลได้กัปตันบูเล่นง่ายๆครับลูกนี้ หลังจากให้เพื่อนตั้งหลักแล้วมาเล่นเกมกันใหม่วัดเฉลิมได้บุกบ้างแม่ลูกนี้ติดแล้วลูกนี้เจ้าพอดจิ้มออกมาได้ เบอร์10มอง มองซ้ายมองขวาเพื่อนไม่เข้าดิมเส้นได้บอลกระชากมาแล้วโดนตัดได้เจ้าบู เกลเดินครับแม่ลูกนี้ ลูกขยันครับแม่เจ้าเกลเนี่ย ลงมาแรงยังดีอยู่ครับเด็ก11ขวบเราฮะ ยังมีอีก2คนครับเพื่อนยังไม่ได้ลงครับสำหรับผู้หญิงวันนี้ ตีบอลมาสวยเริ่มตั้งหลักได้ครับ จะไปเองเจ้าบูแม่โดนดึงไม่เป็นไรอาจารย์เห็นได้เปรียบเจ้าไก่เกลหลุดไปแล้วเกลหลุดไปไม่ผ่านวัดเฉลิมครับดักบอลได้ ไปแล้วครับลูกนี้แล้วก็แทงยังไม่ผ่านเจ้าเกลวันทูไหม แม่เบานิดนึงครับ มาให้เจ้ากระบูบูดึงซ้ายครึ่งขวาจ่ายทะลุช่องดึงก็จัวไปสองเจ้าปื้มไม่เอาครับคืนให้พัด ขยับบอลมาลูกนี้ หาลูกแทงแทงแล้วไม่ผ่านเจ้าเกลลงมาช่วยเพื่อน คืนให้คุณปื้มคุณปื้มคืนให้เกลแม่ลูกนี้เกลได้บอลลูกนี้ไปแล้ว วันนี้ต้องมาภาคเปลี่ยนฝั่งครับฝั่งเทคนิคไม่ได้ครับอาจารย์สับสน กลับมาดูเกมกันใหม่ครับว่าจะเริ่มครับก็ไม่รีบไม่ร้อนครับไม่ได้ก็ไม่เสียครับตั้งเกมไปครับ ยกบอลยาวมา แล้วก็เป็นโอกาสของวัดเฉลิม แม่เซฟออกมาได้บ้างแล้วก็โกปลายเท้าครับแม่ ฉีกทันครับบอกมองเพื่อนใจสั้นๆ ต้องพักหายใจหายคอครับนี่ฮะ เป็นการขอเวลานอกครับของวัดลุ่ม หลังจากขอเวลานอกมาครับกัปตันบูตีบอลมาให้พอดมองให้เจ้าก้าวให้กัปตันบูครับแม่ลูกนี้แรงไปหน่อยครับ ยกบอลยาวมาไม่ผ่านเจ้าพอดครับลูกนี้ไปเองที่ริมเส้นครับเดินเกมมาครับจ่ายให้เจ้าก้าวแม่ลูกนี้โดนตัดออกมาได้กับคุณปื้มแบ่งดันบอลครับลูกนี้ เขาไปเอาบอลแม่ยังขยันอยู่ครับเจ้าคุณปื้มตีบอลมาหากัปตันบูมองซ้ายคืนบอลให้คุณปื้มลูกนี้หมดเวลาในครึ่งเวลาแล้วครับ โอ้ สุดมันสุดสูสีครับ ขอบอกเลย
หมดครับหมดก่อนนะครับครึ่งแรกครับว่า
เดี๋ยวกลับมาดูเกมในครึ่งหลังครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ มี
เสียงสัญญาณนกหวีด
ที่เราเล่นนะครับที่เราแข่งในจังหวัดก่อนเนี่ยนะครับจะเป็นการตอบรับที่ดีมาก
ในครึ่งเวลาหลังครับวัดลุ่มฮะ ได้เปิดเล่นเกมก่อนครับ แม่เพชรเลยครับ
นะครับออกไปแข่งกับทีมต่างจังหวัด
มาถึงวัดเฉลิมเพชรเลยแม่ ใจคอแก
นะครับไปเหนือบ้างไป
ใจคอแก เจอเด็ก10 ขวบแม่ไม่ผ่านครับลูกนี้
อีสานบ้าง ลงใต้บ้างนะครับ
แม่วัดเฉลิมเพชรฮะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับ
มาแบบแปลกใจแล้ววันนี้แม่
ร่วมจากทางเทศบาลก็ดีอบจก็ดี
สงสัยเห็นช่องของวัดลุ่มแล้วว่ามีช่องตรงไหนครับ
สนับสนุนนะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการทุกๆโรงเรียนนะครับที่ลูกๆได้ผ่านรอบคัดเลือกไปแล้ว
ขยับมา แม่คุณเปิ้มดึงสวยจ่ายมาให้ที่โกเทน
ดูสิครับไม่ผ่านได้ยังไงครับเล่นกันอย่างนี้
มอง มองแม่ไขว้หลังไม่ได้ครับพี่แกตัวใหญ่กว่า
ขยับซ้ายโอ้โห บังอยู่ครับจังหวัดเฉลิมพระเกียรติ
น้องแค่10 ขวบครับ
มาแล้วครับลูกวัดลงแทงด้วยเข่าครับโอ้โหทำอะไรไม่ได้ครับแทงด้วยเข่าพอดีครับสะโพกเข้าไปก็ลูกนี้วัดเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติ60วัดลุ่มตัดได้18คืนไปที่จัมโบ้จัมโบ้พลิกซ้าย27โอ้โหเบอร์ 9 9มาแล้วคุณจัมโบ้
หมาเจ้าพอดครับลูกนี้
จัมโบ้แทงเข้าไป
ไม่ผ่านครับลูกนี้ยังไม่ถึงครับพี่เขาตัวใหญ่กว่าไต่ตั้งเกมเล่นใหม่ครับวัดลุ่ม
ปั่นต่อตัดมาจัมโบ้ นี่รูปร่างใหญ่ๆต้องเรียกจัมโบ้
ตีบอลไม่ผ่านอีกเบอร์10นี่ดักบอลได้ตลอดนะเฉลิมจ่ายมา
จัมโบ้ จัมโบ้ ได้ไม่ได้เฉลิมพระเกียรติจัมโบ้
ยังเป็นโอกาสลูกนี้แม่ยก
โอ้โห
ไม่ได้ลูกนี้
บอลมันสนุกอย่างนี้นะครับบอลนนทบุรีของเราถือว่าสุดยอดนะครับ
กรรมการเลิกเชียร์
ปัดลงมาแล้วครับ
ไหวแล้วเจ้าพอดหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วจิ้มแม่ไม่ผ่านนะลูกนี้โอ้
โอ้โหยังอยู่
จ่ายบอลช้าไปนิดนึงจ่ายแล้วก็
จิ๋วไอ้จิ๋วพลิก
คุณเปิ้มไปให้
ไอ้จิ๋ว
เคาะมาใหม่
ไอ้จิ๋ว
ลูกนี้ไหลบอลยาวๆมากด
จิ๋ว
มา
ว่า
เจาะไม่เข้าครับวัดเฉลิม หลักดีเหลือเกินเด็กมีระเบียบวินัยครับ
มาเช้าดีๆตรงนี้มีโอกาสได้ลุ้นได้เสียว เฉลิมพระเกียรติตั้งลำติดแล้วครับ
ไปแล้วโดนลอกไปแล้วครับแทงบอลมากินตัวไป
มาดูต่อครับเฉลิมพระเกียรติตัดมาบ้าง
แม่ไปถึงวัดเฉลิม
เฉลิมพระเกียรติให้จัมโบ้เฉลิมโอ้โหเฉลิมพลิกซ้าย พลิกขวาแยกกันอยู่โอ้โหเจอจัมโบ้นี่หนักหนานะครับโอ้โหดิ้นดิ้นโอ้ยจานดูจัมโบ้
มาดูกันใหม่ครับแม่
นี่ครับเล่นกองหลัง
ยังเป็นลูกริมเส้นอยู่
เด็ดขาดอย่างจัมโบ้นี่
เดี๋ยวอาจารย์ภาคเราให้อาจารย์ภาคครับ อาจารย์ไม่ภาคเราภาคเองครับ อาจารย์หยุดเมื่อไหร่เราภาคครับ
ลูกยิงอีกด้านกาบซ้ายบ้างนะครับสำหรับเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาครับลูกแหวกไปได้ไหลมาที่ไอ้จิ๋วโอ้โหผู้ปกครองใจเย็นๆนะยังยิงไม่ได้ฮะอยากยิงใจจะขาดโอ้โห แล้วก็มาดูที่เฉลิมพระเกียรติรับบ้างครับโอ้โหมารับบ้างก็ย้ายซ้ายขวาไป ลูก13เฉลิมพระเกียรติรับนี่ก็จัมโบ้เหมือนกันครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เรียกจัมโบ้แล้วก็ติดจัมโบ้ของวัดลุ่ม ไปที่ซ้ายผ่านอย่างสูงครับไหลขึ้นมาบ้างเฉลิมพระเกียรติพลิกอีกหนึ่งรอบครึ่งแล้วก็ออกมาทางขวา ไปได้กลับขวาแล้วก็ย้ายมากลับซ้ายกลับขวามาจัมโบ้ย้ายมากลับซ้ายจิ๋วได้เฉลิมยิงไกลจัมโบ้ไอ้จิ๋วไม่ใช่จิ๋วใช่ไหมไอ้จิ๋วด้วยจิ๋วไปจิ๋วจิ๋วออกซ้ายจิ๋วพลิกจิ๋วไปต่อไปต่อครับลูกอะไรจะหลุดก็หลุดไปก่อนแล้วก็จิ๋วยื้อก็ปั่นทิ้งโอ้โหแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนอะไรหลุดใส่ให้เรียบร้อย นี่อย่าลืมนะครับคู่แรก9 โมงเช้า
อาจารย์ไม่พากเราพากต่อครับคุณปื้มฮะแม่ได้บอลครับเล่นจากลูกริมเส้นฮะลูกเช็คอิน เป็นบอลของ
ช่วงท้ายปลายเกมได้
วัดเฉลิมไปครับ ลูกนี้พลาดแล้วลูกนี้พลาดแล้วลูกนี้พลาดแล้วไม่พลาดครับ3 ดอก โอ้โห
โอ้โห แล้วก็ติดจัมโบ้เฉลิมพระเกียรติ โอ้โห อาจารย์กรที่เข้าเส้น 100% มาที่จิ๋วบ้างแล้วก็ใส่ก็ผู้รักษาประตูก็ได้ โอ้โหวัดลูกยังด่วน ใครกินก็กินนะผมไม่กินนะไม่มีตังค์ อ้าวแล้วครับไปต่อพลิกไปครับลูกวัดลุ่มเหลืองวัดลุ่มไปได้อยู่จิ๋วส่งให้จิ๋วจิ๋วแล้วก็ยิงไขว้ไปให้จิ๋วยิงจัมโบ้เฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติพลิกออกมากราบขวายิงจัมโบ้โอ้โหใหญ่อย่างนี้ใครก็ไม่เอาด้วยแล้ว27นะ แล้วครับมีสิทธิ์มีพื้นฐานมีเกมต่อรองแล้วก็พลิกพลิกพลิกแล้วก็ติดจิ๋วจิ๋วไปจิ๋วไปมากราบซ้ายจิ๋วไปจิ๋วเจอจิ๋วไขว้กลับมายิงจัมโบ้เฉลิมพระเกียรติวัดลุ่มไปเปลี่ยนออกขวาบ้างผ่าน
อาจารย์ไม่พากเราพากต่อครับแม่เจ้า ไปแล้วครับกัปตันบูแม่ป่ายังไม่ทะลุช่องครับแม่จะให้น้องครับทำเกมครับเป็นบอลของวัดลุ่ม ดูเกมกันใหม่ครับหลังจากที่อาจารย์พักไปแป๊บหนึ่งเราไม่อาจารย์ไม่พากเราพากเองฮะขยับบอลมาก็เป็นบอลของวัดลุ่มครับลูกนี้ เกมสูสีกันนะแม่โอกาสก็มีด้วยกันทั้งคู่ครับลูกนี้ไปหาปุ้นลูกยาวไปหน่อยโดนเคลียร์ออกไปได้ มองแล้วยกบอลยาวมาก็ เป็น kick corner อีกครั้งอะ
สอบไปกลางสอบไปกลาง
แม่ ลูกนี้ยิงดีอะโบประตูรักษาประตูดีกว่า ขยับบอลมาครับไปแล้ว แม่ลูกนี้ พี่แกตัวใหญ่อะบังมิดครับ
เนี่ยเดินนี่ตัวเล็กไอ้เก้าเอ็งขยันไล่หน่อย
ปิดคุณไปแล้วลูกนี้ จ่ายให้คุณพัดตีบอลเส้นข้างมาหาปื้มมองให้พัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลูกนี้ไม่ฮะไม่ยิงครับลูกนี้ ดูจังหวะแม่โดนบุกโดนโต้แล้วลูกนี้ ตัดบอลสวยมาวัชเฉลิมแม่ไม่เอาครับ23กลับมา ให้พอดไปแล้วฮะกระชากไปแล้วแม่ ไม่สุดฮะลูกนี้วัชเฉลิมกลับมา วัชเฉลิมเจอน้องโกเทน คุณปื้ม โดนบล็อกไปทีหนึ่งน้อง ตัดบอลมาได้ครับวัชเฉลิมเป็นโอกาสเบอร์23ส่องไหมอย่าให้ส่องแม่ดังบอลดีครับลูกนี้ บอลตัดมาครับบล็อกได้ไหมแม่เข้าทันครับเจ้าพอด ไม่งั้นนี่ บุกเพลินๆนะ
เดินเดินแล้วริมเส้น
ขยับบอลมาครับลูกนี้ แม่ดึงบอลสวยแล้วก็แม่ช้าไปหน่อยครับ
ไอ้ตัวเล็กต้องวิ่งเยอะ
มาเป็นบอลของวัดเฉลิมครับเริ่มเล่นครับ ยกบอลยาวมาก็นี่โอ้โหผู้รักษาประตูไม่เหม่อเจ้าเพชรครับโยนบอลยาวๆมาให้โกเทนมาถึงมนูนยกบอลอีกทีมนูนไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้วปล่อยฮะลูกนี้ ไปเป็นบอลของผู้รักษาประตูเจ้าเพชรครับ มองเพื่อนจ่ายสั้นๆแม่ลูกนี้ไม่น่าเล่นนะมันสั้นเกินครับ แม่ลูกนี้จริงๆครับแม่เล่นหน้ากรอบครับไม่น่าปล่อยบอลนะ ขยับมาอีกครั้งอะ
เปิดเลยเปิดข้ามยาว
ยกบอลมา ทันไหม ไม่ทันครับเป็นบอลของผู้รักษาประตูตัวเหนียวดึบครับ
เดินเดินคนละตัวคนละตัวคนละตัว หายไปตัวเนี่ยถ้าต่อกันไม่ได้
มาเบอร์ 23 ครับแรงยังดีครับลูกนี้กับตันบูจ่ายง่ายๆเจ้าพอดหลุดไปแล้วลูกนี้ ไปแล้วแม่สะดุดนิดนึงแล้วก็โกโกแม่ไม่มีจังหวะมาให้พอดแม่จังหวะไม่ดีมาโดน มาดูใหม่ครับแม่ลูกนี้
5 นาทีนะครับผู้ปกครอง
เจ้าพอดมาแล้วลูกนี้ไม่ได้ช่วยกันดีมาเฉลิม ช่วยกันดีคุณเปิ้มคุณมนูนตัดบอลมาที่โกเทนมองพี่ตัดให้มนูนจิ้มเองไหมไม่จิ้มจ่ายไหมแล้วก็เรียบร้อยโอ้
อย่างเย่นะ
แม่ได้ยิงครับ ได้จบแต่ไม่ตรงกรอบ
นี้ก็เตะไม่ได้
โยนบอลยาวมาอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้มาถึงคุณกัปตันบูครับแม่ดูก่อนเดินแล้วครับ หลังจากมาลุมขอเวลานอกครับส่งลงมา2ตัวเลยครับแม่ เจ้าเกลครับเด็ก10 ขวบครับลูกนี้แล้วก็แม่ยาวไปหน่อยครับยาวไปหน่อยแล้วก็แม่ กรีดกราด แม่ กองเชียร์ผู้ปกครองของวัดเฉลิมพระเกียรติ แม่อยากมีกองเชียร์อย่างนี้บ้างจังครับ
เดิน เดิน เดินเข้าหาเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยไม่มีตัวปิดเห็นไหม
มองเพื่อนนะวัดเฉลิมครับเด็กวัดเฉลิมมองเพื่อนเจ้าพอดมาแล้ว แล้วก็หลุดไปแล้วฮะลูกนี้แม่ตัดบอลมาสวยเจ้าเกลพลิกบอลมองจ่ายแม่ลูกนี้จ่ายทะลุช่องมาครับแล้วก็มนูนจ่ายให้พอดบอกครับ
ยิงได้
แล้วก็แม่ลูกนี้ตัดใจโก มันต้องอย่างนี้เจาะไม่เข้าต้องยิงไกลๆมั่งอะโอ้โห มาเลยลูกนี้ แม่
โอ้โห
โอ้หายอึดอัดสักทีอะ
วัดลุ่มมาแล้วหนึ่งประตู เอาเฉลิมพระเกียรติสู้ต่อลูกสู้ต่อ
ต้องเดินแล้วเดินต่อเนื่องครับ
กำลังใจกำลังใจ
ผ่อนไม่ได้ครับอย่าให้ตั้งหลักครับวัดเฉลิมไปแล้วสองวัดเฉลิมหลุดบ้าง
ม้วน 18ติดจัมโบ้
ยกบอลยาวมาครับ
โอ้ จัมโบ้จัมโบ้จริงๆงัดตรงเดียวถึงเลย ขวางไป
แม่ประตูเกือบมาครับ
ถ่ายไป
ลุ้นเพื่อนนะ ไม่ได้ครับลูกนี้เอาหลุดมาครับเจ้าพอดตัดมาแม่ผู้รักษาประตูทำหน้าที่ดีๆครับ ขยับบอลมาใหม่ครับ
หน้ากอง
แม่มาแล้วไปแล้วไปแล้วจี้แล้วก็แม่ตรงตัวโอ้โห
เฉลิมพระเกียรติ
ยิงเสียของลูกนี้
มาติด
มนูนดักบอลได้มาให้กัปตันบู
จัมโบ้จับแล้วก็จัมโบ้จับ
แม่จ่ายบอลสั้นครับ
เฉลิมพระเกียรติไปปัดแล้วก็ไปขึ้นมาเร็วๆโอ้โหท้ายคุณนะครับนะไปตัดสิน
มาครับเจ้าพอดครับแม่มองเจ้าเกลขยับบอลมาลูกนี้กดเต็มข้อแม่แล้วก็ใส่เต็มที่โก หายอึดอัดครับลูกนี้ทำได้แล้วนะเจ้าหญิงน้อยเจ้าเกลครับ
เขาไม่ได้หยุดไม่ได้เบรกไม่ได้ยั้งเลยครับโอ้โห
วัย 11 ขวบ
แกวางเท้าแหวกแสกเข้าไปเลยพลับ หลุดเข้าไปเอาดูกันต่อลูกเฉลิมพระเกียรติ หมายไม่ตรงกรอบครับอัดกำแพงไม่ โอเคชุดผู้รักษาประตูคนนี้ครับนี่ก็ชุดปั่นจักรยาน มา19ผลักออกไปวัดดุโยกซ้ายโยกขวาสับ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  อย่างกับหมูสับบางช่อแล้วก็อยู่ไม่อยู่แล้วก็ไขว้เอาไว้เข็นลงอยู่ไปต่อไปต่ออันนี้จัมโบ้จัมโบ้ยกขึ้นบนแล้วก็ไปผ่านเอ็กก้าดาวินเอ็กก้าผ่านเข้าไปช่วยกันช่วยกันเบอร์คิวก็ยังไงนี่นะไขว้มาหนึ่งดอกออกไปทางไอ้คิวไอ้คิวไปแล้วก็มาลูกตัดไอ้คิวกวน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  ยกซ้ายยกขวายกออกซ้ายแล้วก็ไปนี่แหละเอ็กก้าดาวินหวดเลย
อาจารย์อย่าหยุดครับอาจารย์หยุดเมื่อไหร่เราพากต่อทันทีครับมาประสานเสียง
มา วันนี้คู่สุดท้ายแล้วมัน รองคู่สุดท้ายก็มัน เยาวชนในความไอ้
ไปกลางเกลไปกลางเกล
จิ๋ว มา ตัดทิ้ง
มาแล้ว
แม่เฉียดหน้าเสาไปครับเจ้าพอดครับแม่ลูกนี้จ่ายดีก็ตันบูครับ ตัวหลังครับ มาเล่นเองครับมาเจอคู่หน้าครับเด็ก11ขวบฮะ
มาแล้ว
เด็ก11ขวบทั้งคู่ครับทั้งน้องเกลทั้งมนูนครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ แม่ นี่ฮะเสียงผู้ปกครองนะฮะของวัดเฉลิมครับแหมนึกว่าเสียงใสๆมาจากไหนครับนะครับกลับไปดูน้องๆเล่นได้ครับที่วัดลุ่ม vs วัดเฉลิมนะครับ มาแล้วฮะนี่ฮะน้องๆครับแหมวันนี้ยิ้มออกครับหลังจากนัดแรกพ่ายไปครับแหมได้ลงกันทั่วหน้าครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับทำหน้าที่ครับ นี่นะครับน้องๆวัดเฉลิมนะครับ เย็นนี้นะครับน้องๆกลับไปดู YouTube ได้นะครับวัดลุ่ม vs วัดเฉลิมนะครับ นี่ฮะสองทีมครับแม่ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในแมตช์ที่3รอบแรกครับแมตช์สุดท้าย